สวัสดีพี่น้อง
สำบายดีพี่น้อง ตอนนี้ เราก็อยู่ แม่น้ำโขงพี่น้องแม่น้ำโขงแม่น้ำคอง
อิวคักอิวพี่น้อง
อยู่งามขนาด เป็นไงพี่น้องดอน
มาเล่นดอนพี่น้อง
จะมาเล่นหาทรายแต่ว่ายังถาเบาเทิร์นพี่น้อง
อยากเลื่อยๆอยากจะงอยอ่ะ ย้อนแสง
บ่มืด
พี่น้องงามบ่
มี น้ำคลองขึ้นพี่น้องน้ำโขงกำลังขึ้น
อันนี้น้ำขึ้นบ่นี่
อืม
ถ้าน้ำลงเป็นอะไร
น้ำลงมันก็สิต่างนี่ มันก็สิยับลงไปหลุมพุ่น
เอามันขึ้นบ่เวลานี้
อันนี้เป็นยานพาหนะ ตามน้ำพี่น้อง
เมื่อ
บ่บ้านท่านะ มีมีอยู่ทุกคน คือเป็นเครื่องมือทำมาหากินนะพี่น้องอัน ตึกแฮตึกหยัง ตอนนี้เราก็
มีแต่บ่อนนี่บ่เขาจะลงมาแต่ใด
กาตามเขตอันนี้สิเป็นเขตทาง
บ้านนี่
บรรณวะ เขตบรรณวะขึ้นไปเนี่ย นี่
อืม
บ่ทำมาหากิน พวกนักเขตบรรณพอง กับเขตไปเขตมันคือกัน
อ่า
แต่ก่อนก็มาเคยมานำ ในนี่ก็เคยมาแต่ว่า มันก็เคยมา
เอาบ่เคยมาจากเทื่อพี่น้อง
เคยมาขับเรือพี่น้องเฮามาขับเรือตึกแฮเท่านี้แหละ ขึ้นไปฮอดเทิงพู้น ไล่ขึ้นไป
อ้าววิวค่ะ พา
มันอยากมืดๆนะพี่น้อง
พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศ ฉลอง
ฉลองอีหยัง
<laughs> ใกล้แล้วพี่น้อง
หนึ่งพันซับเพิ่นให้เลี้ยงในหมักเต็งตะเวนเฮาพี่น้องเอ้ย
เรียงแม่อยากเจอเป็นดารา เป็นสัก
มึงถามบ่เทินยัง
หาบอเทิร์นมา ไปเล่นฮะพี่น้อง
นี่มีหาดทรายอยู่บ่บ่เนาะ อาจสิมีอยู่ติ เรือตีนดอนเทียน คันหาดใหญ่มันบ่มีห่มบ่เป็นตาไป ไปพ้อกันตอนลงเรือพุ่นล่ะพี่น้อง พี่น้อง เพิ่นหาปลาเรือหาปลาพี่น้องนี่ สิเป็นยามเพียกเบ็ดเพียกหรือว่าแนวใดแหละ ลงทางแล้วพี่น้อง ฮะ กลับจากมุ่งนะ ประมาณ อะไรวะ สี่โมงครึ่งฮะ เฮ้ย
อ่าพี่น้อง
น้องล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 ำใดลำนี้
ลงมา
ไปหัวดอนเนี่ยเนาะใช่หัวดอนอยู่นี่บ่
ทางลงทาง
อย่า อย่าไปเล่นเบรกเด้อ เออบ่แม่นอันนี้ทางรถลงเนาะโอ้ย ลง เฮาสิไปอั่นหัวดอนพี่น้องไปเล่น ไปเล่นหาดทราย ถ้าเทิดยิงเขียวอยู่ไม่ให้ถ่าจนนั่น กินนั่นเสือจนเบิดปองนึง ไปลงลงลง ลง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  สี่คนพี่น้องเอ้ย <coughs>
บ่เลยเล่นดิ่งมากบ่ดีอ่ะหัวนี่
เดี๋ยวหมอนี่หมอนี่
มากันสี่คนคือได้เฮือลำใหญ่แต่ละ โอ้ยภูเขาเลยกันถอดมาหมวกนะ
ไปพี่น้อง <laughs> มาแดด อันเราเจ้าแก้ว กำลังใจร้อน
สบายดีพี่น้องไปสุดทุกคนนะ เมื่อนี้เขาจะมาเล่นคลองพี่น้องเลย
มาเล่นของ
น้องมีของ
มาเล่นของดิเทิร์น
เดี๋ยวว่าเด้อ
กำลังขี่เรือพี่น้อง
<laughs>
ใส่กีตาร์
เรือพี่น้องบ่อดาวครับ
เออ เอ็ดตางู พี่น้อง
บ่อดาวครับเป็นหัวเรือพี่น้องกัปตันเรือแต่ว่า
อืมคืออย่าระวังได้เข้ามาอย่าหันได้เข้านะ มือสั่นเอา เพิ่งเคยจังหวะ เพิ่นว่าเป็นปีเลยไปเนี่ย บ่ได้เคยขี่เรือ
ไปหัวดอนหรือไปหาดใหญ่
ฮะ
ไปหัวดอนหรือไปหาดใหญ่
ไปในหัวดอน
ไปหัวดอนเด้อ
หัวดอน
หัวดอนเจียน
ดอนใหญ่
ดอนเจียนเออน่ะ
<laughs> พี่น้องบรรยากาศวิวป้าค่ะ
ยังมีหาดคือเก่าอยู่
คักอะไร
เออฮะ เอา
เพิ่นน่ะบ่ได้ย้านตกอีหยังแน่นี่โอ้ย
ก่อนนี้ครับเจอกัน
บ่ได้มีเสือชูชีพเด้อบ่ดาว
เจอกัน สั่นกัน
เนาะ
อย่างนี้
บรรยากาศ ฝั่งนี้ฝั่งไหนสิเป็นฝั่งไทยเนาะ
ดอนชะโนด
คำชะโนดนะบ่ คืออันตำนานนะ ฮ้อนแดดอะลีพี่น้องเอ้ย
แจกกัน แจกกันสูงอยู่
พอกันบอลฮอดอันน่ะพุ่นแหละ จักอีหยังยังพอทางใดนี่นะ
แจกกันสูงไป
เจ๊กันชุกกันอย่างตำรวจเทียนไปหมดแล้ว
เออไป
โอ้บรรยากาศ
ขางลูก
คักอะลีพี่น้อง
ไอ้ด้าน ขางอยู่ได้แจกกันสูง
ใส่
ขางเดียวอ่ะ
ว่าเอาไปดูปากรถเทียนเลยนี่ ปากรถเทียนไปนี่นะ
น้ำนั่งหน้าต่างหมู่ได้พี่น้องเอ้ย
เราเองจะพากรถเยี่ยนดีแจกกันสูง
พี่น้องเบิ่งในเอฟ ซี
แจ้งอยู่แหละ
บ่ดาวสิตกน้ำเฮาละย้านย้าน
โอ้เก็ตปันหนูดูพี่น้องเก็ตเป็นปันหนู
แจกกัน
เก็ตเป็นปันหนูมาเล่นมาเล่นพี่น้องเอ้ย
น้อง
บรรยากาศยามพักผ่อนเพราะว่ามันฮ้อนเนี่ยโอ้ยครับ
มาเล่นข้างแรก
ย่านดำคือกันได้เห็นว่ากันได้
ข้างแรกของ ดูแดงเขาดำแล้วคุณต้องมา ได้ในที่ตัวเองกัน
ฮะ
ได้ในที่ตัวเองกันแหละ
บ่แล้วเนาะ
แม่
เขาเคยมาตึกแฮพี่น้องแถวนี้นะแล้วก็มาแก่อวนมาแก่อวนเธอหนึ่งสองเทือนนี่แหละมาขับเพื่อครับ
ที่คำคำเป็นจังหน่อยอ่ะพอดี
โอ้ปลามีเอาแฮมาตึกได้ค่ะแม่นนะ มีห่มอยู่ว่าแถวนี้เนาะบ่มีห่มนะเว้ย มาเล่นพี่น้องเอ้ยบอลได้ที่แบบ ใครกลัวอยู่แต่วงเก่าจุดเก่ามันก็
พาพี่น้องมาเที่ยวเป็นวัน ไปเที่ยวของเรา เราเราสิพายเรือพี่น้องฮะก็ฮอด ฮอดหาดแล้วฮอดบอลเล่นแล้วพี่น้อง มาเล่นน้ำกัน แต่ยังเบิ่งดาบเพิ่นทุกเพื่อนกับเพื่อนบัดนี้เอ้า ลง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  ป้าน้ำทรายขาวอะดิ ทรายอีหลีบ่ผิด โอ้ยเงียบเบิดเลย
ฮอดแล้ว
อันต่างวันต่างม่วงพี่น้องเอ้ย
เสื้อเขาเจ้าเมื่ออะไรพี่น้องอู้สะพัง
ไปทางใด
จักแล้วย่างไปเรื่อยๆ ทางได้ห่มมานี่เทิร์น ไปไปห่ม
แต่ที่คำมันจังหน่อย น้องตากแดดหนึ่งวัน
จังหิวอีกจัง กระแป้งกระแป้งกระแป้ง แม่นว่ากระแป้งไงนะ
เออ
ฮะ
เออฮะ
แม่นว่ากระแป้งนะ
แมน
เออเอา
ห่วยเดี๋ยวใส่แล้วได้
เขียนบรรยากาศเป็นทะเลลาวว่าซั่น
ทะเลว่าน ทะเลเมืองลาว
โอ้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีเลย
ใช่ตามมาตามกินน่ะล่ะ
เสนาที่ว่าใหม่ที่จัดเต็มเลยเถอะอันนี้มาเบิ่งลาดเล่าซื่อๆ เอาอาหารมากิน แบบบรรยากาศเย็นพี่น้องอยู่กลางคลองคืออยู่ ท่ามกลางธรรมชาติที่แบบ เย็นหลาย นี่บอเทิร์นพี่น้อง เฮาก็แบบบ่ได้มีหมู่มาเด้เฮาก็ชวนเอาน้องเอาหยังมา
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
โทรศัพท์เพื่อนด้วยค่ะ ต้องซัมซุง
เออเห็นบ่พี่น้องสไตล์เดียวกับอัน น้องน้ำเพิ่น
ฮะ
ขี้อายตะกี้นะ โอ้พี่น้องเบิ่งดูบรรยากาศสุดยอดโอ้ยทำไมได้เอาเบ็ดประหลาดมา มีเบ็ดบ่นี่นะนี่เด้นี่ แม่นบ่เทิร์นเบิ่งดูฮะ
หืม
เบ็ดน่ะแม่นอยู่น่ะ
ไม่ใช่
นี่เนี่ยต้นไข่เบิ่งดูฮะเบ็ดนี่
เรียนเลยล่ะ
ปลอมนี่ ใส่ใส่อันใส่ใส่ปลาหลาดนี่
เวลากินอะไร
ปลาหลาดก็คือปลารสที่มันนั่นอัน แม่นว่าเบ็ดน่ะ มันจะไปหยัดเบ็ดปลาหลาดพี่น้องแต่ว่ามันสิมีอันขี้กระเดือนบ่แถวนี้ มีหมากอยู่
โอ้ยหมาผมมีจะหมา
เดี๋ยวไป อ่านี่นาเล่นไป
คักเลยพี่น้องเอ้ย
ผมมีหมากับเรา
จะอยากลงดิ
อันนี้สุดอันเล่นน้ำนะ ก็ให้สุดลงเล่นคนมันต้องลง
ไม่ว่านะบอกบอกบอกคิดเนาะคือ
<laughs>
อยู่เทิงกับคักอะไรเลยเด้อพวกป้าอยู่กลางพุ่นเนาะเฮาบ่ตกกันตะลุกติ
บ่มีนะน้ำตื้นๆแถวนี้นะคัน
ย่างบ่พุ่นก่อนเนาะ
ไปก็ไปแฮก เบิ่ง บรรยากาศพี่น้องเอ้ย คักหลายคักหลายคักหลาย
ไม่อยากลงในนี่เด้
เย็นเลยซิวๆลงนะแม่น่ะนี่น่ะเห็นอยู่นะ
อยู่หนาวก่อนลงก่อนหมู่เลยเด้พี่น้อง
โอ้ยเปียกแล้วโอ้ยดังเปียกจ้อย บนหาวพี่น้องหาวหาวพี่น้องหาวได้ก็เปียกก่อนหมู่ได้นะ
มันลื่นเด้เนาะ โทรศัพท์โทรศัพท์บ่ได้สิตกน้ำมื้อนี้ละพี่น้องเอ้ย เราเล่นน้ำผู้เดียวหาวก็โง่ <laughs> ก่อยนี่หาวพี่น้องเอ้ย
มัน เย็นนะพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นบ่ดาวดอก บ่เล่นกันซื่อๆ
เย็นเย็น เย็นขนาดเลย
อ้าอยู่คลองพี่น้อง
มาใช่เย็นแบบอืม ผักผัก
ทุบแน่ขี้ไข่นะ
หากินแล้ว
<laughs> ใกล้
หา
บ่เล่นซื่อๆนะพี่น้อง
<laughs> ปุก
พอหยอกกันซื่อ
ปุกมันก็คือเก่าอะไรขนำของ
อ่ะ ปาดคักอะไร
เมื่อหนาจะเอาเบ็ดมาใส่ท่านนะเบ็ดปลา
บ่ดาวกลิ่นหวนครับ
โอ้ก็มาเล่นน้ำเนาะแบบ
เล่นนะ
โอ้โห
พี่น้องมวนหนึ่งวันไว้พี่น้องมาเล่นน้ำทะเลเมืองลาวเลย
คือว่าวันวันพักผ่อนเด้
อืม
ทะเลน้ำจืด
ทะเลน้ำจืดพี่น้อง จักหน่อยตากล้องสิสิลงไปเล่นก็
ที่จะตึกแหงเป็นหมู่
น้องเขาห้องดอนอิหยังนี่
โบเมนดอนอันนี้ ดอนเทียนอยู่ลุมเทิงดอนสนุดอันนี้เป็นเกาะกลาง
ดอนคำสโนดนะบ่
ดอนสนุดคำสนุดจะอยู่ โอ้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  อะไรมาให้เล่นคนเดียวนี่นะ
เจ้ากันเด้
เล่นคนเดียวก็เล่นละลีเลย คักคักอีว่าบ่าวดาวพามาเที่ยวหนึ่งวัน
โอ้ยคักคัก
คักคักพี่น้องเพิ่นว่า เพิ่นนะ โดดดุ้งดูบัดนี้ ไปได้พี่น้องบ่ได้ตามไปเด้อพี่น้อง ไปผู้เดียว เพิ่นน่ะหาวก็งู จักไปทางใดอันนั้นน่ะ กูไม่มีคนตามเด้อ ไปเล่นอยู่ผู้เดียวเพิ่น ยังบ่ทันลงหรอกพี่น้องยังฮ้อนแดดอยู่ สิกินตำบักหุ่งได้เนาะกับข้าวว้าคือสิคัก กลับมาแท้แม่โอ้ย มาเอาได้เบียร์นี่ นี่พอ ผ่านเลยได้นี่ ดาว
ฮะ
ค่อยปล่อยลอยน้ำไปเลยได้นี่
ว้าว ได้ได้ได้ จะได้กอง
เชื่อได้ครับ
พี่น้องตะกงสิเล่นในเบิ่งสิลงไปเล่นน้ำก็จักบาท เลเมืองลาวบรรยากาศคักกะดีพี่น้อง กินอยู่บ้านลำคลองนี่ กินอยู่บ้านลำคลองนี่ ไปอุตส่าห์แช่ไว้ให้เจ้านี่
ได้ เย็นเยอะ
โอ้ยน้ำเย็น
บัวที่เต็มขวดคือเก่านะเต็มป้องคือเก่า
โอ้ยพระเฮ็ดนั่นๆไป
มา
อ่า
โอ้โอ้พี่น้อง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 ตกหลุม
รู้มียังรู้อากาศอะ
ตกหลุมรักคงไม่ไหว